สวัสดีค่ะ พบกับครูจอม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องกระบวนการเชิงวิศวกรรม ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นกระบวนการคิดทำงานเพื่อแก้ปัญหา โดยเน้นการคิดสร้างสรรค์ เทคโนโลยีที่เป็นระบบ เน้นการทำซ้ำ เพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหาของมนุษย์ ซึ่งแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง ระบุปัญหาหรือนวัตกรรมที่ต้องการพัฒนา เป็นการทำความเข้าใจปัญหา วิเคราะห์เงื่อนไข หรือข้อจำกัดของสถานการณ์ปัญหา เพื่อแก้ปัญหาภายใต้ข้อกำหนด ขอบเขตของปัญหา ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างชิ้นงาน หรือวิธีการในการแก้ปัญหาค่ะ ขั้นที่ สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เมื่อเราระบุปัญหาหรือความต้องการแล้ว ขั้นต่อไปคือการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เป็นการรวบรวมข้อมูลที่จำเป็น เป็นประโยชน์ หรือข้อมูลที่สนใจ โดยเป็นข้อมูลที่ประกอบด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ปัญหา และการประเมินความเป็นไปได้ ข้อดี และข้อจำกัดในการค้นหาแนวคิด เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนการแก้ปัญหา หรือตอบสนองตามความต้องการ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลทำได้ สอง วิธีดังนี้ค่ะ ขั้นแรกคือการรวบรวมขั้นปฐมภูมิ คือการที่รวบรวมข้อมูลได้จากเจ้าของข้อมูลโดยตรง จากการสัมภาษณ์ การสังเกต เช่น แบบสอบถามค่ะ สอง การรวบรวมข้อมูลขั้นทุติยภูมิ คือการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลที่ได้รวบรวมไว้แล้ว เช่น ข้อมูลจากบันทึกหนังสือ รายงานต่างๆ เป็นต้นค่ะ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูล อาจแบ่งเป็นวิธีการใหญ่ๆได้ สาม วิธี คือ หนึ่ง การสังเกต สอง การสัมภาษณ์ และ สาม การรวบรวมข้อมูลจากเอกสารค่ะ ขั้นที่ สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการประยุกต์ใช้ข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เพื่อการออกแบบชิ้นงาน หรือวิธีการในการแก้ปัญหา โดยคำนึงถึงทรัพยากร ข้อจำกัด และเงื่อนไขตามสถานการณ์ที่กำหนด ขั้นตอนนี้จะช่วยสื่อสารแนวคิดของการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจโดยผ่านวิธีการต่างๆ เช่น ภาพร่าง การอธิบาย เป็นต้นค่ะ ขั้นที่ สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา เป็นการกำหนดลำดับขั้นตอนของการสร้างชิ้นงานหรือวิธีการ แล้วลงมือสร้างชิ้นงานหรือพัฒนาวิธีการเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาตามเป้าหมายและระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ขั้นที่ ห้า ทดสอบประเมินผลและปรับปรุง เป็นการทดสอบและประเมินการใช้งานของชิ้นงานหรือวิธีการ โดยผลที่ได้อาจนำมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ ขั้นที่ หก นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหา หรือผลการพัฒนานวัตกรรม เป็นการนำเสนอแนวคิด และขั้นตอนการแก้ปัญหาของการสร้างชิ้นงาน หรือพัฒนาวิธีการให้ผู้อื่นเข้าใจ และได้ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อไป ควรนำเสนอวิธีการอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่สถานการณ์ปัญหา ระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล การออกแบบ การวางแผน การปฏิบัติงานเพื่อแก้ปัญหา การทดสอบ ผลการประเมิน การปรับปรุง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนของการทำความเข้าใจปัญหา ว่าอะไรคือเป้าหมาย อะไรคือความต้องการ อะไรเป็นข้อจำกัดของการสร้างงาน การรวบรวมข้อมูลทำให้เรียนรู้อะไร การออกแบบอยู่บนพื้นฐานของการใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างไร มีเทคโนโลยีอะไรที่ใช้ประโยชน์ในการสร้างงานนี้ เกิดปัญหาอุปสรรคระหว่างการสร้างงานอย่างไร ปรับแก้อย่างไร และผลสุดท้ายเป็นไปตามเป้าหมายและความต้องการหรือไม่ สิ่งสำคัญจะต้องลงข้อสรุปให้เห็นชัดเจนว่า วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีนำมาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ค่ะ
สมบัติและการเลือกใช้วัสดุ สมบัติของวัสดุแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง สมบัติทางเคมี เป็นสมบัติที่บอกลักษณะเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับโครงสร้างและองค์ประกอบของธาตุต่างๆที่เป็นวัสดุนั้น สอง สมบัติทางกายภาพ เป็นสมบัติเฉพาะของวัสดุที่เกี่ยวกับการเกิดอันตรกิริยาของวัสดุนั้นกับพลังงานในรูปต่างๆกัน สาม สมบัติเชิงกล เป็นสมบัติเฉพาะตัวของวัสดุที่ถูกกระทำด้วยแรงเกี่ยวกับการยืดและหดตัวของวัสดุและการดูดกลืนพลังงาน สี่ สมบัติเชิงมิติ เช่น ขนาด รูปร่าง ความคงทน ตลอดจนลักษณะของผิวว่าหยาบ ละเอียด หรือเรียบ เป็นต้นค่ะ ประเภทของวัสดุ วัสดุที่นำมาใช้ประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้มีหลายประเภท ซึ่งวัสดุแต่ละประเภทจะมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกัน เพื่อให้ชิ้นงานที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นไปตามความต้องการและเหมาะสมกับการใช้งาน การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมต่องานจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ไม้ เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ได้มาจากลำต้นของต้นไม้ ไม้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย เช่น การทำเฟอร์นิเจอร์ การทำอาวุธ การใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้ม การสร้างอาคารบ้านเรือน ไม้แต่ละชนิดจะเหมาะสมกับงานแต่ละประเภทแตกต่างกันออกไป ไม้สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ไม้ธรรมชาติและไม้สังเคราะห์ ไม้ธรรมชาติ เป็นไม้ที่ได้จากลำต้นของต้นไม้โดยตรง โดยแบ่งตามลักษณะกายภาพดังนี้ ไม้เนื้อแข็ง ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่อายุมาก โตช้า เนื้อไม้มีความเหนียว ทนทานต่อการใช้งาน เหมาะกับงานที่ต้องการความทนทานสูง ได้แก่ ไม้เต็ง ไม้เนื้อแดง ไม้ตะเคียน ไม้สัก เป็นต้นค่ะ ไม้เนื้ออ่อน เป็นไม้ที่เติบโตค่อนข้างเร็ว เนื้อไม้ไม่แน่น เปราะง่าย เหมาะกับงานที่ไม่รับน้ำหนักมาก เช่น ไม้ยาง ไม้โมก ไม้ยมหอมค่ะ ไม้ธรรมชาติมีความสวยงาม แข็งแรง แต่มีข้อเสียคือ การเสื่อมสภาพตามอายุ ไม้สังเคราะห์ เป็นวัสดุทดแทนไม้จริงในรูปแบบต่างๆ เช่น เกล็ดไม้ ชิ้นไม้ ขนาดเล็ก ผงไม้ โดยผสมร่วมกับวัสดุประเภทอื่น ซึ่งวัสดุที่เกิดขึ้นเรียกว่าวัสดุประกอบ นำมาใช้ผลิตเป็นไม้สังเคราะห์ประเภทต่างๆ เช่น ผงไม้ผสมพลาสติก เรียกว่า วูดพลาสติก คอมโพไซต์ ดับเบิลยู พี ซี ชิ้นไม้ขนาดเล็กผสมกับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ เรียกว่า วูดซีเมนต์บอร์ด หรือ ดับเบิลยู ซี บี ค่ะ ยาง เป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถนำมาแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ได้มากมาย ยางแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ยางธรรมชาติ และยางสังเคราะห์ค่ะ ยางธรรมชาติเป็นยางที่ได้จากต้นยาง น้ำยางสดที่กรีดได้จากต้นยางมีลักษณะสีขาวข้นและมีเนื้อยางแขวนลอยอยู่ในน้ำ ยางธรรมชาติมีสมบัติคือทนต่อแรงดึง มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อการฉีกขาดทั้งอุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูง เหมาะกับการผลิตถุงมือยาง ถุงยางอนามัย กระเป๋าน้ำร้อน แต่มีข้อเสียหลักคือเสื่อมสภาพเร็วภายใต้แสงแดด ออกซิเจน โอโซน และความร้อนค่ะ ยางสังเคราะห์ เป็นยางเทียมที่มีลักษณะทางเคมีและสมบัติคล้ายกับยางธรรมชาติ และรวมไปถึงยางชนิดต่างๆที่สังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาเคมี ยางสังเคราะห์มีลักษณะเด่นในด้านความยืดหยุ่น ความทนทาน โดยมีสมบัติคือมีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อการใช้งานและเสื่อมสภาพช้า และสามารถปรับปรุงสมบัติได้ตามต้องการค่ะ พลาสติก เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้นใช้แทนวัสดุธรรมชาติ บางชนิดเมื่อเย็นจะแข็งตัว เมื่อถูกความร้อนจะอ่อนตัว บางชนิดแข็งตัวถาวร แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ เทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก เมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัว และเมื่อเย็นจะแข็งตัว สามารถเปลี่ยนรูปได้ ตัวอย่างของเทอร์โมพลาสติก ได้แก่ อะคริลิก ไนลอน โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีสไตรีน มีสมบัติพิเศษคือ เมื่อหลอมแล้วสามารถนำมาขึ้นรูปกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ประเภทที่สอง เทอร์โมเซ็ต เป็นพลาสติกที่มีสมบัติพิเศษ คือทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และทนปฏิกิริยาเคมีได้ดี เกิดคราบและรอยเปื้อนได้ยาก คงรูปหลังจากผ่านความร้อนหรือแรงดันเพียงครั้งเดียว เมื่อเย็นลงจะแข็งมาก ทนความร้อนและความดัน ไม่อ่อนตัวและเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะแตกและไหม้เป็นขี้เถ้าสีดำ ตัวอย่างเทอร์โมเซ็ต ได้แก่ เมลามีน โพลีเอสเทอร์เรซิน เป็นต้นค่ะ โลหะ เป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงสินแร่ต่างๆ อันได้แก่ เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม นิกเกิล ดีบุก สังกะสี ทองคำ ตะกั่ว โลหะเมื่อถลุงได้จากสินแร่ในตอนแรกนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะเนื้อค่อนข้างบริสุทธิ์ โลหะเหล่านี้มักจะมีเนื้ออ่อน ไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมโดยตรง ส่วนมากจะนำไปปรับปรุงคุณสมบัติก่อนใช้งาน แบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โลหะกลุ่มเหล็ก เป็นโลหะที่มีพื้นฐานเป็นเหล็กประกอบอยู่ ได้แก่ เหล็กเหนียว เหล็กหล่อ เหล็กกล้า เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงสูง สามารถปรับปรุงคุณภาพและเปลี่ยนแปลงรูปทรงได้หลายวิธี เช่น การหล่อ การกลึง การอัดรีดขึ้นรูปค่ะ สอง โลหะนอกกลุ่มเหล็ก หมายถึงโลหะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหล็กเลย ในขณะที่เป็นโลหะบริสุทธิ์ ได้แก่ ดีบุก อลูมิเนียม สังกะสี ตะกั่ว ทองแดง ทองคำ เงิน ทองคำขาว แมกนีเซียม พลวง วัสดุโลหะประเภทที่ไม่ใช่เหล็กนี้ บางชนิดราคาสูงกว่าเหล็กมาก จึงต้องกำหนดการใช้งานทางอุตสาหกรรมบางประเภทที่เหมาะสมเท่านั้น เช่น ทองแดงใช้กับงานไฟฟ้า อลูมิเนียมใช้กับงานที่ต้องการน้ำหนักเบา เป็นต้นค่ะ กลไก กลไกมีส่วนป้อนข้อมูลคือการเคลื่อนไหว ส่วนประมวลผลของข้อมูลคือกระบวนการในการจัดการเปลี่ยนแปลงแรง จากนั้นได้ผลลัพธ์ออกมา คือสภาพการเคลื่อนไหว สภาพการเคลื่อนที่ ตัวป้อน คือแรงกับการเคลื่อนไหว กลไก คือเปลี่ยนหรือปลดปล่อยพลังงาน ผลลัพธ์ คือแรงกับการเคลื่อนไหวที่ตรงตามความต้องการ กลไกอย่างง่ายมี ห้า ประเภท ซึ่งเป็นกลไกพื้นฐานของเครื่องจักรกล หนึ่ง ระนาบเอียง เป็นกลไกที่ช่วยอำนวยความสะดวกและช่วยผ่อนแรงในการขนย้ายสิ่งของขึ้นหรือลงยานพาหนะ มีลักษณะเป็นไม้กระดานยาวเรียบ พาดบนที่สูงเพื่อขนย้ายวัสดุขึ้นที่สูงโดยการลากหรือผลัก สอง สกรู เป็นกลไกที่ช่วยผ่อนแรง มีลักษณะคล้ายบันไดเวียนรอบแกนอันหนึ่ง ใช้สำหรับยกวัตถุหนักๆขึ้นสูง สาม ล้อและเพลา เป็นกลไกที่ช่วยผ่อนแรงในการทำงาน ประกอบด้วยวัตถุทรงกระบอกที่มีขนาดแตกต่างกันสองอัน อยู่ติดกัน วัตถุที่มีขนาดใหญ่เรียกว่าล้อ วัตถุที่มีขนาดเล็กเรียกว่าเพลา สี่ ลิ่ม เป็นกลไกที่ช่วยผ่อนแรง มีลักษณะคล้ายขวาน ใช้สำหรับตอกลงในเนื้อวัตถุเพื่อให้เนื้อวัตถุแยกออกจากกัน ห้า คาน เป็นกลไกที่ทำหน้าที่ดีดหรืองัดวัตถุให้เคลื่อนที่รอบจุดหมุน มีทั้งแบบที่ช่วยผ่อนแรงและแบบที่ไม่ช่วยผ่อนแรง ตัวอย่างของกลไก เช่นเครื่องหนีบ กุญแจ และกรรไกรค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบอื่น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้แสง อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้ความร้อน และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้เสียง อิเล็กทรอนิกส์ เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวงจรไฟฟ้าที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้า ทำหน้าที่ควบคุมการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง แอล อี ดี เป็นไดโอดที่จะเปล่งแสงออกมาเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน สอง ตัวต้านทาน เป็นอุปกรณ์ที่ทำขึ้นจากสารตัวนำที่นำไฟฟ้าไม่ดี เช่น คาร์บอน ทำหน้าที่จำกัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน หน่วยของตัวต้านทานคือโอห์ม สาม ตัวเก็บประจุ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บประจุ โดยเก็บพลังงานในรูปของสนามไฟฟ้าที่สร้างขึ้นระหว่างคู่ฉนวน หน่วยของตัวเก็บประจุคือฟารัด สี่ ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ มีหน้าที่ในการ control การไหลของกระแสไฟฟ้า ทั้งอนุญาตให้ไหล และบล็อกไม่ให้ไหลผ่าน ซึ่งคล้ายๆกับไดโอด แต่ทรานซิสเตอร์สามารถทำอะไรได้มากกว่า เพราะนอกจากจะ control ทิศทางการไหลได้แล้ว ยังสามารถควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าได้ด้วย ห้า แบตเตอรี่ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่จัดเก็บไฟฟ้า และแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งประกอบด้วยขั้วบวกและขั้วลบ หก บัซเซอร์ เป็นลำโพงแบบแม่เหล็กที่มีวงจรกำเนิดความถี่อยู่ภายในตัว เมื่อป้อนแรงดันสามารถกำเนิดเสียงได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนความถี่ของเสียงได้ค่ะ เครื่องมือในการสร้างชิ้นงาน จะแบ่งตามประเภทการใช้งานดังนี้ หนึ่ง เครื่องมือวัด เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดเพื่อบอกระยะหรือขนาดในการกำหนดตำแหน่ง ตรวจสอบระยะหรือขนาดความกว้าง ความยาว ความสูง หรือความหนาของวัสดุชิ้นงาน สอง เครื่องมือตัด เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดชิ้นงานให้แยกออกจากกัน สาม เครื่องมือสำหรับยึดติด เป็นเครื่องมือที่ใช้ยึดติดอุปกรณ์ และ สี่ เครื่องมือสำหรับเจาะ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเจาะชิ้นงานที่เป็นโลหะหรือไม้ เพื่อให้ได้รูตามที่ต้องการค่ะ
สำหรับวันนี้ครูจอมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ